ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
มันทรยศต่อแผ่นดิน มันขายชาติมันพูดจาแบบนั้นก็รู้อยู่แล้ว คลิปออกมาก็รู้อยู่แล้วเห็นออกมา
คนขายชาติเห็นพนันละกันละวิบเลยวิบเลยเออคนขายชาติเอ้ยนี่คนตายคนใต้ไปรวมตัวกันแล้วอยู่ภูเก็ตนะภูเก็ตคนภูเก็ตมาแล้วมากันทั้งประเทศแล้วตอนนี้อืม นะคนเริ่มเริ่มตัวกันร่วมชุมนุมกันครั้งใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะ เขาบอกโอ้โหกระหึ่มกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้นะโคราชก็รวมตัวกันแล้วนะ นะครับสุพรรณก็รวมตัวกันแล้วนะอุบลก็รวมตัวโอ้ยทุกที่รวมตัวกันหมดแล้วนะ เออนะครับพี่จอนนี่นี่โอ้โหรวมตัวแล้วมาแน่พี่จอนนี่นะเออ นะนี่แหละครับรวมตัวกันหมดทั้งประเทศแล้วออกมาไล่อุ๊งอิ๊งแน่นอนวันที่ยี่สิบแปด อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเออนะวันเสาร์หน้านี่วันเสาร์หน้า นะ เอารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับใครยังไม่ทราบข่าวก็ แจ้งให้ทราบ นะ เออใครมีภารกิจอะไรก็ นัดหมายเคลียร์ให้เรียบร้อยนะเคลียร์ภารกิจให้เรียบร้อยมาเลยมาเลยแต่ว่าแอดมินคงไม่ได้ไป นะ เพราะว่าเลี้ยงลูกนะครับลำบากมีลูกไปไหนก็ลำบาก นะจะพาลูกไปชุมนุมโอ้ย ลำบากลำบน นะ เออใจจริงอะอยากไปอยากไป นะครับเออนะแต่มีลูกไง จะพาลูกไปชุมนุมด้วยมันลูกมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะลูกสามขวบอ่ะ ใช่ไหม เออเดี๋ยวมันก็บ่นโน่นเดี๋ยวมันก็งอแงงอแง นะ เออก็ไม่เป็นไรหรอกครับแอดมินก็ทำคลิปให้กำลังใจอยู่อย่างนี้แหละนะถือว่าเป็นแรงสนับสนุน นะในการทำคลิปนะช่วยกันแล้วกันเออ นะก็อย่าว่าแอดมินกันแล้วกันนะฮะเออ นะครับใครไปได้ก็ไปนะอืมนะแต่แอดมินส่งใจไปแล้วกันนะคอยเชียร์อยู่รังสิตนี่แหละเอ้ยออกไปออกไป นะโอ้ไอ้อุ้งอิงก็หน้าด้านเหลือเกินนะครับเออนะ มันก็หน้าด้านจริงๆนะ นะครับ เออ ขนาดคลิปหลุดขนาดนี้ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนี่แต่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาหน้าบางนะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ออกเลย นะแต่เป็นคนไทยนี่โอ้โห หน้าหนายิ่งกว่าคอนกรีต นะครับหน้าหนาสุดๆหนาสุดจะบรรยายนะ ไม่มีอะไรหนากว่าคนนายกคนไทยแล้วเออ นะเนี่ยโอ้โห สุดยอดแห่งความหน้าหนา อับอายไปทั้งโลก นะครับ เอาก็ไปช่วยกันกดดันนะ ไปกดดัน แต่ถามว่าไปชุมนุมครั้งนี้ก็คิดว่า ได้เพียงแค่ กดดันแหละแสดงออก แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าสร้างกระแส นะให้อุ๊งอิ๊งได้รับรู้ว่าประชาชนเขาไม่เอา ให้อุ๊งอิ๊งได้อับอาย ใครไปก็เขียนปงเขียนป้ายกันไปเยอะนะ เออ นะครับ เพราะว่าประเมินแล้วว่าอุ๊งอิ๊งนี่คงจะหน้าหนานะ คงจะไม่ออกง่ายๆหรอก นะครับ อืม ดูทรงแล้วนะ เอาไปกันพี่น้องเยอะนะ ไป ร่วมกันไล่อุ๊งอิ๊งนะ วันที่ยี่สิบแปดนี้ไปกันเยอะนะครับ อืม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ